พลังแห่งการตื่นรู้ Power of Awakening เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองโหยหาความรักที่ดี อยากมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มชีวิต แต่ยิ่งปรารถนามากเท่าไหร่ กลับดูเหมือนความรักดีๆ ยิ่งห่างไกลออกไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่เราก็พยายามทำทุกวิถีทาง เปิดใจออกไปพบปะผู้คน หรือแม้แต่พึ่งพากฎแห่งแรงดึงดูด แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง ราวกับมีกำแพงล่องหนบางอย่างคอยขัดขวาง ไม่ให้ความรักเข้ามาในชีวิตของเราได้เสียที หรือบางครั้งความสัมพันธ์ก็เหมือนจะเริ่มต้นได้ดี มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แต่แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างต้องจบลงอย่างน่าเสียดาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับเราตลอด หรือเราไม่คู่ควรกับความรักที่ดีจริงๆใช่ไหม ลองฟังเรื่องนี้ดูนะคะ เพราะบางทีอุปสรรคที่แท้จริงที่ขัดขวางไม่ให้เราได้พบกับความรักที่ดี อาจไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือการกระทำของคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นกลไกทางจิตใจที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ที่เรียกว่าแรงต้าน แรงต้านคืออะไร และทำไมมันถึงทำงานในลักษณะที่ขัดขวางสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแรงกล้า ทำไมแม้แต่พลังจักรวาลก็ดูเหมือนจะไม่สามารถช่วยเราได้ หากเราไม่เข้าใจและจัดการกับแรงต้านนี้ เราจะมาสำรวจเรื่องนี้ไปด้วยกันอย่างลึกซึ้ง เพื่อทำความเข้าใจถึงเบื้องหลังของปรากฏการณ์นี้ และเรียนรู้วิธีการที่จะก้าวข้ามแรงต้าน เพื่อเปิดประตูต้อนรับความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแท้จริง มาสำรวจไปพร้อมๆกันนะคะ ปรารถนาที่มาพร้อมเงา ทำไมความอยากถึงสร้างกำแพงในความรัก หลังจากที่เราได้ตั้งคำถามถึงความปรารถนาในความรัก ที่ดูเหมือนจะสวนทางกับความเป็นจริง วันนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ นั่นคือจิตวิทยาของแรงต้าน และทำความเข้าใจว่าทำไมความอยากมีรักที่ดีมากๆ กลับกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้ความรักนั้นเข้ามาในชีวิตของเราได้ ลองพิจารณาความรู้สึกอยากอย่างลึกซึ้งนะคะ เมื่อเราปรารถนาสิ่งใดมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสุขทางใจและความสัมพันธ์ เรามักจะโฟกัสไปที่การขาดในปัจจุบันของเรา เราอาจจะรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว หรือไม่สมบูรณ์ และมองว่าการมีรักที่ดีจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้น แต่ในทางจิตวิทยา ความรู้สึกขาดที่รุนแรงนี้เอง ที่สามารถก่อให้เกิดแรงต้านขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัว แรงต้านในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงการต่อต้านความรักอย่างมีสติสัมปชัญญะ แต่เป็นกลไกภายในที่ทำงานในระดับจิตใต้สำนึก เพื่อปกป้องเราจากความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือความเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะยังไม่พร้อมเผชิญ หนึ่งในสาเหตุสำคัญของแรงต้านในการดึงดูดความรัก คือความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ Fear of rejection หากเราเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในความรักครั้งเก่า ถูกทอดทิ้ง หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับความรัก เราอาจจะพัฒนาความกลัวที่จะถูกปฏิเสธขึ้นมาในจิตใต้สำนึก ความกลัวนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเข้าใกล้สถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่ความเจ็บปวดแบบเดิมอีก แรงต้านที่เกิดจากความกลัวการถูกปฏิเสธ สามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบ เช่นการหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม การไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริง การจับผิดหรือมองหาข้อเสียของคนที่เข้ามาในชีวิต หรือแม้กระทั่งการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่สามารถพัฒนาไปได้ไกล อีกหนึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดแรงต้าน คือความกลัวความใกล้ชิด แม้ว่าเราจะบอกว่าเราอยากมีความรักที่ดี แต่ลึกๆแล้วเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวเองอย่างแท้จริง ยอมรับความเปราะบาง หรือสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง ความกลัวนี้อาจมีรากฐานมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง หรือการเห็นตัวอย่างความสัมพันธ์ที่ไม่ดี แรงต้านจากความกลัว ความใกล้ชิด สามารถทำให้เราเก็บตัว สร้างกำแพงกับผู้อื่น หรือผลักไสคนที่พยายามเข้าใกล้เรา เมื่อความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งขึ้น เราอาจจะรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ และหาเหตุผลที่จะถอยห่างออกมา โดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ ความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับตัวเองและความรัก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวการสำคัญที่สร้างแรงต้าน ความเชื่อเหล่านี้อาจถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก หรือได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ส่วนตัว เช่น ฉันไม่คู่ควรกับความรักที่ดี ความรักที่ดีไม่มีอยู่จริง ผู้ชายผู้หญิงดีๆมีเจ้าของหมดแล้ว หรือความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเรื่องยากและต้องเจ็บปวด เมื่อเรามีความเชื่อเหล่านี้ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก มันจะกลายเป็นเหมือนโปรแกรมที่คอยชี้นำความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของเรา ทำให้เราเผลอกระทำในลักษณะที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น เช่นการดึงดูดความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือการทำลายความสัมพันธ์ที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วทำไมความอยากมีรักที่ดีมากๆถึงกลายเป็นอุปสรรค เมื่อความปรารถนาในความรักมาพร้อมกับความรู้สึกขาดอย่างรุนแรง มันจะสร้างสภาวะทางจิตใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกังวล และความกระวนกระวาย พลังงานเหล่านี้เองที่สามารถก่อให้เกิดแรงต้านขึ้นมา ลองนึกภาพว่าคุณกำลังพยายามจะเปิดประตู แต่คุณออกแรงผลักมากเกินไป จนประตูกลับติดขัดและเปิดไม่ออก ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราอยากความรักมากเกินไป เราอาจจะส่งพลังงานที่กดดันและตึงเครียดออกไป ซึ่งอาจจะผลักไสคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา หรือสร้างสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ ความอยากที่มาจากความรู้สึกขาด มักจะทำให้เรามองหาคนที่จะมาเติมเต็มเรา แทนที่จะมองหาคนที่มาแบ่งปันชีวิตร่วมกัน การคาดหวังให้คนอื่นมาเติมเต็มความรู้สึกไม่สมบูรณ์ของเรา เป็นภาระที่หนักอึ้งสำหรับอีกฝ่าย และอาจนำไปสู่ความผิดหวังในที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ความอยากที่รุนแรงอาจทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง พยายามที่จะเป็นในสิ่งที่คิดว่าอีกฝ่ายจะชอบ หรือยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ได้รับความรัก ซึ่งเป็นการบั่นทอนเสน่ห์และความเป็นธรรมชาติของเรา และอาจดึงดูดความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเข้ามาในชีวิต ดังนั้น การดึงดูดความรักที่ดีไม่ใช่แค่การอยากอย่างเดียว แต่เป็นการปรับเปลี่ยนสภาวะภายในของเราให้พร้อมที่จะรับความรักนั้นอย่างแท้จริง การทำความเข้าใจและจัดการกับแรงต้านที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเรา จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เงาที่ซ่อนเร้น สัญญาณ แรงต้านในความรักที่คุณอาจมองข้าม จากบทที่แล้ว เราได้พูดถึงว่าความปรารถนาอย่างแรงกล้าในความรัก อาจก่อให้เกิดแรงต้านภายในจิตใจ โดยที่เราไม่รู้ตัวในบทนี้ เราจะมาดูกันว่าแรงต้านเหล่านี้มักจะแสดงออกมาในรูปแบบใดบ้าง เพื่อให้เราสามารถสังเกตตัวเองและตระหนักถึงสัญญาณเหล่านี้ได้ทัน หนึ่งในสัญญาณที่พบบ่อยของแรงต้านในการดึงดูดความรัก คือการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ทางสังคม หรือโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ แม้ว่าเราจะบอกว่าอยากมีความรัก แต่ลึกๆแล้ว เราอาจจะหาเหตุผลต่างๆ นานา เพื่อที่จะอยู่คนเดียว หรือหลีกเลี่ยงการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ อาจจะเป็นเพราะความกลัวการถูกปฏิเสธ ความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือความรู้สึกว่ายังไงก็คงไม่เจอใคร สัญญาณอีกอย่างหนึ่ง คือการจับผิดหรือมองหาข้อเสียของคนที่เข้ามาในชีวิต เมื่อมีใครแสดงความสนใจในตัวเรา หรือมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับใครใหม่ๆ เราอาจจะเผลอเพ่งเล็งไปที่ข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ ของเขา หรือมองหาเหตุผลว่าทำไมคนนี้ถึงไม่ใช่สำหรับเรา กลไกนี้เป็นการทำงานของแรงต้าน ที่พยายามปกป้องเราจากการต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดในอนาคต การสร้างกำแพงทางอารมณ์ ก็เป็นสัญญาณสำคัญของแรงต้าน เราอาจจะดูเป็นมิตรและเข้าสังคมได้ แต่ในระดับที่ลึกซึ้ง เรากลับไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง เก็บซ่อนความเปราะบางและรักษาระยะห่างจากผู้อื่น ราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นกลางอยู่ การทำเช่นนี้ เป็นการป้องกันตัวเองจากการถูกทำร้าย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการปิดกั้นโอกาสในการสร้างความใกล้ชิด และความผูกพันที่แท้จริง นอกจากนี้ การพูดถึงความรักในเชิงลบหรือประชดประชัน ก็อาจเป็นสัญญาณของแรงต้าน เราอาจจะชอบพูดว่า ความรักมัน ก็แค่เรื่องหลอกลวง คนดีๆมีแต่ในนิยาย หรือไม่มีใครเข้าใจฉันหรอก คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรัก และเป็นการส่งพลังงานที่ผลักไสความรักออกไปจากชีวิตของเรา การกลับไปหาความสัมพันธ์ที่ไม่ดีซ้ำๆ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของแรงต้านที่น่าสนใจ บางครั้ง เราอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหา หรือรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ จนเผลอไปดึงดูด หรือกลับไปหาความสัมพันธ์แบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าเราจะรู้ว่ามันไม่ดีต่อเราก็ตาม นี่อาจเป็นเพราะความกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือความรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความรักที่ดีกว่านี้ การตั้งมาตรฐานที่สูงจนเกินจริง ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของแรงต้าน แม้ว่าการมีมาตรฐานในความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องที่ดี แต่การตั้งมาตรฐานที่สูงจนเกินจริง หรือการมองหาเจ้าชายเจ้าหญิงในฝันที่ไม่มีอยู่จริง อาจเป็นการทำงานของแรงต้านที่พยายามป้องกันไม่ให้เราต้องลงเอยในความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ความสัมพันธ์ที่แท้จริงมักจะต้องมีการประนีประนอม และการยอมรับซึ่งกันและกัน การหมกมุ่นอยู่กับอดีต ก็สามารถเป็นสัญญาณของแรงต้านได้ หากเรายังคงยึดติดอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต โทษตัวเอง หรือโทษคนรักเก่า เราก็จะไม่สามารถเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ได้อย่างเต็มที่ อดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา จะกลายเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่รั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า การไม่ดูแลตัวเอง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ก็อาจเป็นสัญญาณของแรงต้าน เมื่อเรารู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ หรือละเลยความต้องการของตัวเอง เราก็อาจจะส่งพลังงานที่ไม่ดึงดูดออกมา และอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักที่ดี การพึ่งพากฎแห่งแรงดึงดูดเพียงอย่างเดียว โดยไม่ลงมือทำ ก็อาจเป็นสัญญาณของแรงต้านเช่นกัน การนั่งรอให้ความรักตกลงมาจากฟ้า โดยที่เราไม่เปิดตัวเอง หรือไม่พยายามสร้างโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ก็เป็นการแสดงออกถึงความกลัว และความไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์ที่แท้จริง การตระหนักถึงสัญญาณเหล่านี้ เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการทำความเข้าใจแรงต้านที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เมื่อเราสามารถระบุรูปแบบพฤติกรรมเหล่านี้ได้ เราก็จะเริ่มมีสติ และสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ในรูปแบบใหม่ ที่เปิดโอกาสให้ความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของเราได้มากขึ้น ในบทต่อไป เราจะมาสำรวจถึงสาเหตุที่ลึกซึ้งกว่านี้ ว่าทำไมแรงต้านเหล่านี้ถึงเกิดขึ้น และเราจะสามารถเชื่อมโยงกับประสบการณ์ภายในของเราได้อย่างไร เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริง และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในที่สุด บทที่ 3 ทลายกำแพงรัก ปลดปล่อยแรงต้าน เพื่อเปิดรับความสัมพันธ์ที่ปรารถนา เมื่อเราตระหนักถึงสัญญาณของแรงต้านที่ขัดขวางความรักแล้ว คำถามสำคัญต่อไป คือเราจะสามารถก้าวข้ามแรงต้านเหล่านี้ได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องอาศัยความเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดคือการสำรวจและทำความเข้าใจรากเหง้าของแรงต้าน ลองใช้เวลาทบทวนประสบการณ์ในอดีต ความเชื่อที่ฝังใจและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณกลัวเกี่ยวกับความรักและความใกล้ชิด มีประสบการณ์ใดในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือไม่คู่ควรกับความรักที่ดี การทำความเข้าใจถึงต้นกำเนิดของแรงต้าน จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับมันได้อย่างตรงจุด เมื่อเราเริ่มเข้าใจถึงรากเหง้าของปัญหาแล้ว ขั้นตอนต่อไป คือการท้าทายความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับตัวเองและความรัก ลองเขียนความเชื่อเหล่านั้นออกมา และตั้งคำถามว่า ความเชื่อเหล่านั้นเป็นจริงหรือไม่ มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนหรือคัดค้านความเชื่อเหล่านั้น ลองสร้างความเชื่อใหม่ที่สนับสนุนความรักและความสัมพันธ์ที่ดี เช่น ฉันคู่ควรกับความรักที่แท้จริง ความรักที่ดีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หรือฉันเปิดใจรับความรักด้วยความเชื่อมั่น การฝึกยืนยันความเชื่อใหม่เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยปรับเปลี่ยนความคิดในระดับจิตใต้สำนึก การเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดแรงต้าน หากความกลัว การถูกปฏิเสธเป็นอุปสรรค ลองเริ่มต้นด้วยการเปิดตัวเองในสถานการณ์ที่ไม่กดดันมากนัก เช่นการพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยความเป็นมิตร หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจ หากความกลัวความใกล้ชิดเป็นปัญหา ลองเริ่มต้นด้วยการเปิดเผยความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ กับคนที่คุณไว้ใจ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น คุณก็จะค่อยๆ กล้าที่จะเปิดใจมากขึ้น การฝึกการรักและยอมรับตัวเอง เป็นพื้นฐานสำคัญของการดึงดูดความรักที่ดี เมื่อเรารักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และส่งพลังงานที่ดึงดูดออกมา ลองดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี และให้ความเมตตาและความเข้าใจกับตัวเองเสมอ การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นกระบวนการที่สำคัญ หากอดีตยังคงเป็นโซ่ตรวนที่รั้งคุณไว้ ลองให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต และให้อภัยคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด การปล่อยวางอดีต จะช่วยเปิดพื้นที่ในใจให้ความรักครั้งใหม่เข้ามาได้ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เป็นรากฐานของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เรียนรู้ที่จะใช้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณภาพ ทำในสิ่งที่คุณรักและสร้างความสุขจากภายใน เมื่อคุณมีความสุขด้วยตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกขาด และจะไม่มองหาใครมาเติมเต็มคุณ แต่จะมองหาคนที่มาแบ่งปันความสุขร่วมกัน การปรับเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความรัก ลองมองความรักในฐานะของการแบ่งปัน การเติบโต และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน แทนที่จะมองว่ามันคือการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป การมีมุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับความรัก จะช่วยลดความคาดหวังที่ไม่สมจริง และเปิดโอกาสให้คุณได้พบกับความสัมพันธ์ที่แท้จริง การลงมือทำอย่างสอดคล้องกับความปรารถนา แม้ว่าการปรับเปลี่ยนภายในเป็นสิ่งสำคัญ แต่การลงมือทำในโลกภายนอกก็จำเป็นเช่นกัน ออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ เข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจ ลองใช้แอปพลิเคชันหาคู่ด้วยความเปิดใจ แต่ที่สำคัญคือการเป็นตัวของตัวเอง และแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง การฝึกความอดทนและความเชื่อมั่น การดึงดูดความรักที่ดี อาจต้องใช้เวลา อย่าท้อแท้ หากยังไม่พบคนที่ใช่ในทันที จงเชื่อมั่นในกระบวนการ และเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากแรงต้านของคุณฝังลึกและยากที่จะจัดการด้วยตัวเอง การขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยา หรือผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ อาจเป็นทางเลือกที่ดี พวกเขาสามารถช่วยให้คุณสำรวจบาดแผลในอดีต ปรับเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัด และพัฒนาทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การทลายกำแพงแรงต้านในความรัก เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น เมื่อเราตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เยียวยาบาดแผลในอดีต และปรับเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัด เราจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากแรงต้านเหล่านั้น และเปิดประตูต้อนรับความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างแท้จริง เปิดประตูสู่รักแท้ สรุปและแนวทางการก้าวข้ามแรงต้านอย่างยั่งยืน มาถึงบทสุดท้ายของการสำรวจเรื่องแรงต้านที่ขัดขวางความรักที่ดีนะคะ ตลอด 3 บทที่ผ่านมา เราได้ทำความเข้าใจถึงกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความปรารถนา ที่ดูเหมือนจะสวนทางกับความเป็นจริง สัญญาณต่างๆของแรงต้านที่เราอาจมองข้าม และแนวทางในการทลายกำแพงเหล่านั้น โดยสรุป แรงต้านในบริบทของความรัก ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่อยากมีความรักจริงๆ แต่เป็นกลไกป้องกันตัวเองที่ทำงานในระดับจิตใต้สำนึก มักมีรากฐานมาจากความกลัว บาดแผลในอดีต หรือความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับตัวเองและความรัก การตระหนักรู้ถึงแรงต้านเหล่านี้ และเรียนรู้วิธีการจัดการกับมันอย่างเหมาะสม คือกุญแจสำคัญในการเปิดประตูต้อนรับความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา แนวทางการก้าวข้ามแรงต้านอย่างยั่งยืน สร้างความตระหนักรู้อย่างต่อเนื่อง หมั่นสังเกตความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของตัวเองในเรื่องความสัมพันธ์ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกถึงความไม่สบายใจ ความลังเล หรือการหลีกเลี่ยง ให้ลองสำรวจว่ามีแรงต้านใดกำลังทำงานอยู่หรือไม่ เยียวยาบาดแผลในอดีต หากประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีในอดีตยังคงส่งผลกระทบต่อคุณ การให้เวลาและการใส่ใจในการเยียวยาบาดแผลเหล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญ อาจจะผ่านการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ การทำกิจกรรมที่ช่วยเยียวยาจิตใจ หรือการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ปรับเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัด ท้าทายความเชื่อที่ไม่สนับสนุนความรักที่ดี และสร้างความเชื่อใหม่ที่เปิดโอกาส และความเป็นไปได้ให้กับความสัมพันธ์ที่ปรารถนา ฝึกการยืนยันความเชื่อใหม่เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ฝึกการเปิดใจและความเปราะบางอย่างค่อยเป็นค่อยไป อนุญาตให้ตัวเองได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริง และเปิดเผยความเปราะบางกับคนที่คุณรู้สึกปลอดภัย เริ่มจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และค่อยๆ ขยายวงออกไป พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ สร้างความสุขและความมั่นใจจากภายใน เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ลงมือทำอย่างสอดคล้องกับความปรารถนา อย่าเพียงแค่รอให้ความรักเข้ามาหา แต่จงสร้างโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ ทำกิจกรรมที่คุณสนใจ และแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ฝึกความอดทนและมองโลกในแง่ดี การเดินทางสู่ความรักที่ดีอาจต้องใช้เวลา จงเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ที่หลากหลาย แบบฝึกหัดเพื่อก้าวข้ามแรงต้าน บันทึกความกลัว เขียนความกลัวที่คุณมีเกี่ยวกับความรักและความใกล้ชิดออกมา และลองพิจารณาว่าความกลัวเหล่านั้นมีพื้นฐานมาจากอะไร การตั้งเป้าหมายเล็กๆในการเปิดตัวเอง ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ท้าทายความกลัวของคุณ เช่นการเริ่มต้นบทสนทนากับคนแปลกหน้า หรือการแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อคนที่คุณชื่นชอบ การฝึกการให้อภัย เขียนจดหมายถึงตัวเอง หรือคนที่คุณรู้สึกว่าต้องให้อภัย ไม่จำเป็นต้องส่ง เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกติดค้างในอดีต การสร้างบัญชีรักตัวเอง ทำกิจกรรมที่คุณรัก และให้รางวัลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมสร้างความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับตัวเอง การก้าวข้ามแรงต้าน เป็นกระบวนการของการเติบโตและเปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อเรามีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับเงาที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ เราก็จะสามารถเปิดประตูต้อนรับแสงสว่างแห่งความรักที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตได้อย่างยั่งยืน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้พบกับความรักที่งดงามและเติมเต็ม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเดินทางในวันนี้ ถ้าคุณมีสิ่งใดที่ได้เรียนรู้ หรืออยากแบ่งปันความรู้สึก สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง หากเนื้อหาในวันนี้ช่วยเติมพลังให้คุณได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่อง Awakyn Podcast ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันในทุกตอนถัดไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ขอให้สิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างชีวิตใหม่ของคุณ ในแบบที่คุณต้องการจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ